ใจเออเอากดด้วย
โอ้
อ่าโอเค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 มีรางวัล
คนเก่งต้องมีรางวัลครับ
มีแตงโมมีแตงโม แล้วก็ขนม
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นด้วยอ่าดีใจ ดีใจดีใจลูก อ่ะจะได้ฉลาดฉลาดเร็วเดี๋ยวพ่อจะไปพาไปลองผ้าแล้วเอาดีใจ เอาหนึ่งสวยๆ อ่ะมีท่ากวนด้วยเหรอเอายกขึ้น เฮ้ย เอากวนกวนเอากดสูงสูง
โอ้
สูง ไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่เห็นไม่เห็นพ่อมองไม่เห็นนะมานี่ อ่ะเอามือ
โอ้
มานี่มานี่นี่ เอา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 อยากโชว์อีกอยากโชว์อีกโชว์อีกโชว์ใหญ่แล้วเฮ้ย
โชว์ใหญ่แล้วครับโชว์ใหญ่แล้วครับ
เอาโหเอากดสูง
โอ้โชว์ใหญ่โอ้ เอาดีๆ โอ้ทำชิ้นแบบนั้นเลยเหรอ
อ่า
พ่อมาทางนี้สิ
อ่า
ลูกถึงใจนี่เออ ไป
มาอยากกินไหม
อยากกินไหมครับ
ดีใจแล้วหนึ่ง ดีใจก่อนเร็วดีใจก่อนหนึ่งสองสาม
อ่ะน้องดาวดีใจทำไงลูก ดาวครับ ไหนดีใจทำยังไงทำดูสิ
เพื่อแตงโม
เพื่อแตงโมเร็วๆ
หนูทำได้
ไหนดีใจทำไง พ่อลองให้ชิมก่อน ชิมแล้วได้ติดใจ
โอเคสวัสดีครับ ครับสวยเลยครับสวยยอดเลยจับลงจับจับสวยจับจับลงอันนี้เอาจับ สวยๆจับลงไม่เอาจับจับจับลงจับจับลงลง ครับสวย
เสียง
อ่า แตงโมเข้าปาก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 สูงแตงโมเข้าปากแตงโมเข้าปากขอเสียงด้วย โอเค
เอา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 อะไรนะ ไหนลองดีใจสิ
อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะทำได้ไหม
โอเค
ดีใจ
เอาดีใจยังไง
ดีใจหนึ่งสองสามเฮ้ย
ดีใจยังไง
เฮ้ยเออ
โอ้กดยังไงกดยังไงกดยังไง กดไม่เป็นครับกดไม่ลง
จำจำเอาใหม่เอาใหม่เร็วหนึ่งสองสามก่อนเร็ว ดีใจดีใจยึดพื้นความเก่าหน่อยหนึ่งใจหนึ่งหนึ่งสองสามเฮ้ย
หนึ่งสองสามดีใจหนึ่งเอ้ยจุดจุดเอากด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 
เฮ้ย เอากด เอ้
โอ้
ยจำได้จำได้จำได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จำได้แล้วจำได้แล้วเอาหนึ่งเอาหนึ่งถอยถอยหนึ่งดีใจดีใจหนึ่งสองเฮ้ย หนึ่งสองสาม เออเอากด
โอ้จำได้ครับผมยังจำได้ครับ
เอาสวัสดีครับ ผมจำได้แล้วครับ ครับ
กอดน้อง
ผมจำได้นะครับผมเก่งนะครับ
เดี๋ยวไปมึงดูครับ
มาดูนะคะ
แตงโม
แตงโมเป็นเหตุขนมเป็นเหตุสังเกตได้ดูนะคะ ว่าดาวจะทำยังไง
คลิปนี้นะครับก็
เมื่ออยากกิน
ย้อนอดีตนะครับที่น้องดาว ได้แจกของรีวิวโอ้ผมได้แจกของรีวิวเนาะของฝากจากแม่ เอฟ ซี นะครับ
น้องดาวหิวมาก
หนูมากครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาจะทำได้ไหมน้ำหนักมันเป็นแค่เพียงเพียงตัวเลขนะครับแต่ว่าดาวจะทำได้ไหม
เรามาลุ้นกันว่าสำหรับน้องดาวน้ำหนักจะเป็นแค่เพียงตัวเลขหรือเปล่านะคะ
อันหนึ่งเอาอันนี้คุณลงมือหนึ่งอันหนึ่งสอง
อหนูดีใจทำไง
เอาดีใจ
หนูดีใจครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยสู้ ใจเออเอาโกดด้วย
โอ้
เออ อ่าโอเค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 มีรางวัล
คนเก่งต้องมีรางวัลครับ
มีแตงโมมีแตงโม แล้วก็ขนม
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นด้วยอ่ะ อ่าดีใจ ดีใจดีใจลูก อ่ะจะได้ฉลาดฉลาดเร็วเดี๋ยวพ่อจะไปพาไปลองผ้าแล้วอ่ะดีใจ อ่ะหนึ่งสวยๆ อ่ะมีท่ากวนด้วยเหรอเอายกขึ้น เฮ้ย เอากวนกวนเอากดสูงสูง
โอ้
สูงเอาไปสูงสูงไม่ได้ไม่ได้เห็นไม่เห็นไม่เห็นพ่อมองไม่เห็นนะมานี่อ่ะ อ่ะทำมือ
โอ้
มานี่มานี่นี่ เอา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 อยากโชว์อีกอยากโชว์อีกโชว์อีกโชว์ใหญ่แล้วเฮ้ย
โชว์ใหญ่แล้วครับโชว์ใหญ่แล้วครับ
เอาโหเอากดสูงสูง
โอ้โชว์ใหญ่โอ้ โอ้
โอ้อยากโชว์
ยังจำได้ครับยังจำได้ โอ้นึกว่าจะจำไม่ได้แล้วลูกนานแล้ว
แม่แม่ครับน้ำหนักผมเป็นเพียงแค่ตัวเลข
น้ำหนักหนูเป็นเพียงตัวเลขนะครับแม่แม่ครับ
ครับ เอาแตงเข้าปาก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 เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยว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 ค่อยกินเอาโชว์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 ความสามารถเอาทักทำท่ากวนด้วยนะลูกนะเอาดีใจเอาหนึ่งสองเฮ้ย เอาคันหูคันหูเอาดีใจดีใจปล่อยสังเกตมือพ่อไอ้น้ำหนักเพียงแค่ตัวเลข กดไอ้ เฮ้ยเอ้
โอ้
ย
จังหวะมันไม่ได้พ่อจังหวะมันไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่จริงจริงจริงเอากินเรื่อยๆ
จังหวะหนูไม่ได้พ่อจังหวะหนูไม่ได้
เดี๋ยวพ่อจะพาไปร้องผ้า เดี๋ยวต้องมีเครื่องเสียงให้ด้วย อ่าดูท่ากวนก็ด้วยนะแม่มีท่ากวนด้วยนะครับท่านผู้ชมเอายกขึ้นดีใจดีใจทำไงลูกน้องดาวดีใจย้อนอดีตเร็ว ดีใจครับ เอาปุ๊บ โอ้โหเฮ้ยอึ้ง
โอ้
โอ้โห ขอเสียงนะครับยอดด้วยครับ สวยๆสวยๆจับลูก
ขอเสียงหน่อยครับ
จับลูกจับจับ จับลูกจับสวยๆเสียง อ่า
สุดยอดสุดยอด
เหมือนเขานิ่งเนี่ยเราเราไม่ใช่ว่าเขาบังคับเขาแล้วเขานิ่งนะครับ เอฟ ซี คือเขาความจำของเขาแล้วก็ฟังเสียง
เขาจะทบทวนใช้สมองว่า
เออครับ
ต้องยกยังไง
เออใช่
ต้องใช้จังหวะไหน
ฮะ
จังหวะไหนถึงจะยกได้
เอาดีใจดีใจก่อนหนึ่ง
นะคะ เห็นไหมคะ
ลองดูนะครับ
ดูสังเกตนะคะเขาจะ
ลองดูนะ
กะเกณฑ์ของเขาเองนะคะ
เอา เอา เอาเอาดีใจ
เขาจะรู้ว่าช่วงไหนที่เขายกได้
ดูมือพ่อ
ดูนะ
ดู เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองหก
เขาจะหาจังหวะของเขาเองนะคะเอฟ ซี เห็นไหมคะ
เอานานๆนานๆกว่านี้ได้ไหมเอานานๆกว่านี้นะโอเคสัญญาเอาตบมือกันก่อนสัญญาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
สัญญาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบนอ่ะยกมือขึ้นบนอ่ะสัญญาอ่ะอ่ะอ่ะสัญญาก่อนเออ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 เอาไหม
โอเค
เอาตกลงกันก่อนเออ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  เฮ้ยหลุดแล้ว
เอามาเอาใหม่
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนเอาเอาลองดูสัญญาแล้วนะ โอเค ฟังพ่อดีๆฟังพ่อโอเคเอา ดีใจครับผมดีใจ ผมดีใจครับดูมือพ่อดีใจแล้วหนึ่ง
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
เอาดีใจแล้วเอาเอาฟังฟังเอาโอเค ดีใจครับสูงหนึ่ง เอาโหเอากดเฮ้ยเอาแรงสูงเออ
มา
โอเคโอเคโอเคเรื่อยๆยังจำได้ยังจำได้ จำได้น้ำหนักเพียงตัวเลขครับแค่นี้ครับ
เก่งมากเก่งมากครับน้ำหนักเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆสำหรับดาว
ผมถือว่าผมอ้วนขนาดนี้ผมยังทำได้ครับขอเสียงหน่อยครับ เอาแตงเข้าปาก อ่า
โอ้โหโอ้โห
เอาหมุนหมุนหมุนเอาเอาหมุนหมุนหมุนงงไว้เอาหมุนจำได้ไหม
เอาหมุนง่วง
เอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาเอาไม่เอาไม่เอา แต่งแต่งเอาหมุน
เดี๋ยวพ่อให้ใหม่เดี๋ยวพ่อให้ใหม่
เอาหมุนเดี๋ยวพ่อให้ใหม่เอาหมุนกันไม่เอาหมุนงวงไม่เอาหมุนงวงหมุนงวงไม่เอาหมุนงวงเอาหมุนหมุนหมุนอ่ะเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนไม่เอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุนไอ้จำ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 อย่าลืมจะสับสนจากกลับเออเอาหมุนหมุนหมุนไม่เอาไม่เอาหมุนหมุนเอาหมุน
หมุนก่อนลูกหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุนอ่ะเอาหมุนหมุนหมุนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา หมุนงวงเฮ้ยหมุนงวงก่อนเร็วเอาหมุนหมุนหมุนอ่ะ
หมุนง่วงก่อนอ้าว พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่าเชอะพัดเข่ากับพัดเข่าเร็วๆ
เอาหมุนหมุนหมุนไม่เอา หมุนหมุนงวงอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่าสับสนจากการกลับหมุนหมุนเออเออเอาหมุนหมุนหมุนไม่เอาหมุน หมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะเอาหมุนหมุนเอาตั้งออกไป หมุนเออหมุน
อ่ะหมุนหมุนหมุน
เออ หมุนหมุนหมุน
เก่งครับวะ
อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนเออแสดงว่าจำได้จำได้
เอาใหม่เอาใหม่หมุนใหม่
อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะอ่ะเต้นด้วยหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะยกขาด้วยยกขาด้วยเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุนอ่ะยกขาด้วยยกขาผมก็ยกยกขาอ้วนยกขาอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนยกขาเว้ยยกขาก่อนเออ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 บอสเสียงครับ แสดงว่าจำได้ทุกอิริยาบถ เก่งเก่งเก่งลูกเอาดีใจเอาดีใจก่อนอีกท่าหนึ่งแล้วเอาดีใจหนึ่งเอาดีใจดีใจแบบไหนฟังนะดีใจหนึ่งสองเฮ้ยดีใจดีใจหนึ่งสองเฮ้ยน้ำหนักเทียมตัวเล็กประกวดด้วยเฮ้ย
โอ้ ยังได้ยังได้ครับยังได้ถ้าโกดยังแจ๋ว ถ้าโกดดาวยังแจ๋ว
เดี๋ยวขอถ่ายเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแป๊บหน่อยเริ่มนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออขึ้นอ่ะนั่งลงอ่ะปล่อยอ่ะนั่งลงแป๊บเดียวก่อนนั่งลงครับสูงครับเอาขึ้นครับเอาทำได้ไหมครับขึ้นยกขาขึ้นนี่ขาขาครับขึ้นครับด้วยประกวดด้วยเออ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 
ไหน โอ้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  เก่งครับเก่งลูกเก่ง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 
เอาขอเสียงด้วยสวัสดีครับอ่าเลย
แม่แม่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับ
สุดยอดครับผม
เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
น้ำหนักอ้วน
เย้ น้ำหนักน้องดาวเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะ
น้ำหนัก ใช่ครับผม
อ่าเขาจำได้ทุกท่วงท่าและลีลาที่เขานิ่งไปคือเขาใช้สมองแยกแยะว่าตรงนี้คือท่าอะไรตัวนั้นคือท่าอะไรนะคะเขาจะเขาฉลาดนะคะเขาเขานึกเองนะคะ
ก็ ใช่ ใช่ ครับผมอ่ะก็ฝากทิ้งท้าย
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม อย่าลืมติดตามนะครับคลิปหน้านะครับจะจะดีหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะหรือว่าชอบต้องการแบบไหน เอ็ม เอ ซี F เอ็ม เอ ซี หรือว่าท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปแบบไหนทำแบบไหนนะครับก็เม้นมากันมาเยอะนะครับผม
ถ้าทำได้เราก็จะทำนะคะถ้าอันไหนเหนือบากกว่าแรงก็ขออนุญาตไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ